สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับจะแนะนำวิธีการสร้าง ID Line แบบลิงก์นะครับเพื่อให้เอาไปแปะในส่วนของแฟนเพจก็ได้ส่งให้ลูกค้าก็ได้หรือส่งให้เพื่อนนะครับเพียงแค่คลิกลิงก์นะครับก็สามารถ add เพื่อนเข้ามาได้แล้วนะครับกับใน Line วิธีการนั้นแสนง่ายครับกดมาที่ Line ครับกดมาที่ตั้งค่ามุมด้านบนนะครับแล้วก็กดมาที่โปรไฟล์นะครับแล้วกดมา QR code ของฉันพอมาถึงหน้านี้นะครับต้องบอกก่อนว่าแต่ละ Smartphone แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องกดไปที่คำว่าแชร์ครับก็คือคุณสังเกตดูอย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ iOS นะครับ Smartphone ก็จะกดไปตรงกลางพอกดไปตรงกลางปุ๊บให้คุณกดไปที่แชร์ไปยังแอปอื่นจากนั้นคุณจะเห็นว่าข้อความส่งข้อความและโทรฟรีรายกันเถอะและข้างล่างจะเป็น URL ให้คุณกดคัดลอกครับจากนั้นผมก็เอามาวางไว้ที่โน้ตมันก็จะเป็นแบบนี้คุณก็แค่เอา URL ตรงนี้คัดลอกไปอีกทีหนึ่งว่าคุณจะไปส่งไปที่ไหนไปวางในหน้าแฟนเพจของคุณนะครับส่งไปให้เพื่อนหรือกดเป็นเก็บไว้เป็นลิงก์ต่างๆพอกดลิงก์นี้ปุ๊บมันก็จะ add ไปที่ LINE ของคุณเลยเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการสร้าง ID Line แบบลิงก์ครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชอบเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ IT ต้องกดติดตามช่อง Catch5 IT ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ